สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k Diy นะครับท่านผู้ชมวันนี้นะฮะเราอยู่กันในเกม Kuzbass นั่นเองนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นเกมสั้นๆนะครับ เป็นเกมสยองขวัญนะครับผมเอาตัวรอดนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ มันเป็นเกมที่แบบมีเนื้อเรื่องเนาะเราก็จะเข้าไปดูนี่ไง
Долго еще ехать?
คุณอย่าถามผมนะว่าผมแปลได้หรือเปล่าคุณอ่านเอาเอง
Нет, почти приехали уже.
Жаль, что вы не успели познакомиться со своей бабушкой, пока она еще была жива.
เราก็ อยู่ในรถกับครอบครัวนะเราน่าจะเป็นพี่ชายนะไง น้องสาวเรานั่งเล่นอยู่
Теперь нужно хотя бы попрощаться с ней.
นี่พ่อคนนี้แม่เลยครับ
Я познакомлю Аришу со своей бабушкой. Они подружатся.
นี่มันเป็นบ้าน
Ну вот и приехали.
ชนบทนี่หว่า
Все на выход.
มีผีโผล่ไปวะ ให้เราลงก่อน โอเคนะครับท่านผู้ชม
Все за мной.
ตามพ่อกับแม่ไปดีกว่า เออ ดูบ้านดิครับ เฮ้ย มันเป็นบ้านร้างขนาดย่อมๆเลยนี่หว่า ปิดประตูได้ปะวะ ปิดไม่ได้หรอกครับท่านผู้ชมมันก็คือเปิดไว้ โอเค เดี๋ยวไปดู
Славик, подними ключ. Он должен быть под ковриком.
มันต้องใช้กุญแจ นี่ไง มันใช้กุญแจ มันเป็นเกมสั้นๆท่านผู้ชม ดูตามเนื้อเรื่องไปเลย
Я занимать кровать.
Я понимаю, что ты здесь вырос, но мне здесь как-то не по себе.
Не тревожься.
โอเค เดี๋ยวเราเดินไปตามน้องสาวก่อนเนาะ
Всего
เฮ้ย ช่างมันก่อน ขอดูนี่ก่อนเนาะ
Почему мы должны ночевать в одной квартире с покойницей?
มีน้องน่ารัก
Ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Уже совсем поздно. Пора бы поспать.
Посидим еще немного, пока дети.
เดี๋ยวพี่มานะน้อง ให้ตายเถอะ พี่ขอสำรวจห้องก่อน เฮ้ย คุณว่า คุณคิดเหมือนที่ผมคิดหรือเปล่า เฮ้ย นี่มันโลงปะ นี่มันโลงศพ มันโลงศพชัดๆเลยนี่หว่า โลงศพจริงๆด้วย ดูดิ เฮ้ย ให้ตายเถอะ เดี๋ยวขอเดินไปดูพ่อกับแม่ก่อนว่ามีอะไรบ้าง แล้วแกมานั่งทำอะไรวะเนี่ย
Бегом в кровать, поздно уже.
ให้นอนเหรอ แม่
Славик, ложись спать.
พ่อกับแม่ดูมีพิรุธไปนะเนี่ย โอเค เมื่อเราโดนไล่แล้ว ห้องนี้เปิดได้ปะวะ ไม่ได้ครับ ห้องนี้เปิดไม่ได้ นี่ก็เปิดไม่ได้ มันจะมีอีกห้องหนึ่งปะ นี่ปะ เปิดไม่ได้เหมือนกัน แล้วตะลุงนั้นอยู่ปะ ตะลุงนั้นยังอยู่ครับ แสดงว่าบังคับให้เรานอนเราก็ต้องนอนใช่ไหม
Она первая заняла.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля.
เดี๋ยวผมขอนอนก่อนนะ
Братик, проснись!
อะไรอะ
Ой, как ты интересно придумала.
เฮ้ย เอ้า
А где Анюта?
Тише, не разбуди родителей.
А где Анюта?
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ย
Ой, как ты интересно придумала.
เฮ้ย
Тише, не разбуди родителей. <laughs>
ทำไมน้องผมได้มานั่งเล่นตรงนี้วะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว มึงเล่นกับใครวะ เอาพ่อกับแม่ก็หายด้วย
Тише, не разбуди родителей. <laughs>
เฮ้ย พ่อกับแม่ก็หาย
Ой, как ты интересно придумала. О, Славик, привет. А мы с бабушкой играем. Хочешь с нами?
Аня? Что ты здесь делаешь? Бабушка же умерла.
อะไรวะ
Нет, она живая. Вот же она стоит.
เฮ้ย
А!
ฝันร้าย
Фух, кажется, это был просто сон.
ก็แค่ฝันร้ายครับท่านผู้ชม
Странно. Аня что, уже проснулась?
แต่น้องกูหายไปแล้ว
А где Анюта?
น้องกูหายไปแล้ว ตาเฒ่านั้นอยู่ปะวะ เฮ้ยตาเฒ่านั้นก็ไม่อยู่ครับ นี่ตู้อะไรพวกนี้มันไม่สามารถเปิดได้เลยเนาะ เฮ้ย เฮ้ย เอาแล้วไงวะ เดี๋ยวไปดูพ่อกับแม่เนาะ เฮ้ยเราว่า น้องผมหายไปไหน
Проснулся наконец-то.
เย้ย
Садись кушать.
Вы же умерли!
Бабушка у тебя, конечно, пожилая уже, но еще не настолько, чтобы помереть совсем.
Куда вы дели мою сестру?
Ты как с бабушкой разговариваешь? Какая еще сестра? Иди лучше мусор выброси, пока я тебя не наказал.
ตาเฒ่านี้
Ишь, как вымахал. Совсем уже большой стал. Смотри, сколько бабушка нам всего наготовила. Руки у нее золотые.
Я тебе что сказал? Марш мусор выбрасывать!
ไล่ให้ไปนอนอย่างเดียวเลย นี่คือข้าวของปะ เดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวนะ
Лучше взять мусор, как велит отец.
เฮ้ย น้องผมหายจริงๆด้วย นี่คือสัมภาระของเราเนาะ เราต้องเก็บ หนีว่ะ มันต้องเก็บหนีใช่ปะ อันนี้คือ ไม่รู้เลยว่าเกมนี้มันให้ทำอะไรวะเนี่ย วันนี้ไปได้ปะวะ ตรงนี้ไม่สามารถเข้าไปได้ ชั้น2ล่ะ สามารถขึ้นไปได้ปะ อ๋อ ชั้น2เป็นแค่นี้เฉยๆ มันน่าจะมีภาคต่อด้วยนะ แต่ว่าเราต้องหาทางออกไปจากที่นี่ครับ นี่คือข้าวของของเราเลยนะ นี่คือ ตุ๊กตาของน้องนี่หว่า
Это же кукла Анюты. Что она здесь делает? Здесь происходит что-то странное.
แต่ ว่า
Нужно скорее найти сестру.
น้องผมหายไปจริงๆครับท่านผู้ชม นี่ไง คนที่จะพาเราออกไปจากที่นี่
Эй, подойди-ка.
ใครวะเนี่ย
Привет, это же вы приехали вчера вечером.
Да. А что?
Та старуха в квартире не твоя бабушка. Пойдем со мной, я тебе все расскажу.
Там происходит что-то странное. Но почему ты не можешь рассказать все здесь?
Здесь оставаться опасно. Эта ведьма может появиться в любой момент.
Ладно, показывай дорогу.
ผมก็แค่เดินตามพี่แกไป แสดงว่าเราแกหาทางออกให้เรานั่นเนี่ย
Нам сюда, давай скорей.
โอเค มันก็จะมีประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม เอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ มันเป็นเกมที่แบบเป็นเนื้อเรื่องเนาะ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรให้ว้าวเหมือนเกมอื่นๆนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมถือว่าดูแก้คิดถึงกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชม ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่เกมหน้านะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะจัดหนักกว่านี้นะครับ สวัสดีครับ